ออกไปข้างนอกแต่ละทีเนี่ยนะทั้งร้อนทั้งเหนื่อย ช่วงเวลาที่เราสองคนชอบที่สุดก็คือตอนอาบน้ำทาครีมนั่นเอง นี่เลยวันนี้ใช้ครีมอาบน้ำแล้วก็โลชั่นทาผิวจากแบรนด์ fione Juicy เขาจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม กลิ่นนะคะ ก็จะมีกลิ่นสตรอเบอรี่กลิ่น watermelon แล้วก็ตัวสีฟ้านะคะ จะเป็นกลิ่น cooling menthol นั่นเอง ต้องบอกว่าทั้ง สาม ตัวเนี่ยนะคะทำความสะอาดผิวกายได้ดีมากๆเลยค่ะ กลิ่นหอมสดชื่นแล้วก็ล้างออกง่ายนะคะ นอกจากนี้เขายังอ่อนโยนต่อผิวเพราะมีค่า พี เอช balance จึงไม่ทำให้ผิวของเราเนี่ยแห้งอาบน้ำแล้วจะรู้สึกว่าผิวนุ่มชุ่มชื้นขึ้นมาเลย นอกจากนี้นะคะเขายังมีมัลติวิตามินค่ะทั้ง บี สาม ซี แล้วก็ อี ที่ช่วยให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใส ทั้งยังมี antioxidant อีกด้วย แล้วตัวสีฟ้านะคะ เขาเป็นกลิ่น cooling menthol ค่ะทุกคน ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะว่า menthol ก็คือเย็นมากๆ คือน้องน่าจะเป็นครีมอาบน้ำที่เย็นที่สุดในตอนนี้แล้วทุกคน เหมาะสำหรับสายที่ชอบออกกำลังกายและคนที่ทำงานกลางแจ้งนั่นเอง แล้ววันนี้ค่ะเน่ก็เลือกใช้ครีมอาบน้ำแล้วก็โลชั่นทาผิวเป็นกลิ่น watermelon ส่วนคนที่ชอบความเย็นนะคะ ก็แนะนำกลิ่น cooling menthol เหมือนเดิมเลย เนื้อโลชั่นเขาเป็นเซรั่มนะคะ ผิวสัมผัสบางเบาซึมง่ายไม่เหนอะหนะกลิ่นหอมสดชื่นติดทนยาวนานมากๆ มาพร้อมกับความเย็นสดชื่นสุดๆ สายชอบออกกำลังกายเนี่ยต้องชอบแน่นอน ส่วนเน่นะคะ วันนี้ขอเลือกใช้โลชั่น fione Juicy Face Watermelon นะคะ โลชั่นเนื้อเซรั่มบางเบาซึมง่ายไม่เหนอะหนะกลิ่นหอมติดทนยาวนานนะคะ อุดมไปด้วยมัลติวิตามินทั้งวิตามิน B C E แบบจุกๆเลย ทั้งยังมี เอ เอช เอ นะคะ ที่ช่วยให้ผิวกระจ่างใสกว่าที่เคยสำหรับใครที่สนใจนะคะ เราสองคนติดตะกร้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ กดสั่งเลย